โอเคครับ อัดอีกคลิปหนึ่ง <laughs> ฟิตฟิตเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้อัดใช่ไหมโทษทีครับเมื่อวานด้วย ก็ อยู่ดีๆก็เหมือนว่าปิ๊งแวบขึ้นมาอีกแล้วแบบว่า ถ้าเราพูดเรื่องเย็นชาแล้วอะเราพูดเรื่องไอ้นี้เลยดีกว่า แคร์ทุกคนเท่าที่เราแคร์ได้ เพราะว่าการแคร์คนนะฮะมันดีอยู่แล้ว เพราะว่ามันคือแสดงถึงการช่วยเหลือถึงการอะไรถูกไหม แต่ว่าถ้าเราแคร์จนแบบชีวิตเราแม่งไม่ได้มีอะไรไอ้นี่อ่ะ เพราะว่าเราเคยเป็นเหมือนกันนะ แบบแคร์คนมากๆอ่ะ เฮ้ย คุณเป็นอะไร นั่นนี่นู่น แต่พอเรายึดติดกับตัวบุคคลมากไปอ่ะ ไม่ได้มองการกระทำเขาอ่ะ เพราะการที่เราแคร์ บางทีเราก็ลืมมองการกระทำเขาถูกไหม ถ้าเสียงร้องเข้าไปในคลิปเราไม่ตัดนะครับ <laughs> ให้รู้ว่าตอนนี้คิว <laughs> เพราะว่านั่นแหละฮะ การที่เราแคร์ผู้คนเราแคร์ได้ แต่ว่าถ้าแคร์เกินไปจนชีวิตเราเหมือนโดนเขาครอบงำอ่ะ ก็เหมือนกับการที่เรามีไอดอลอ่ะ พูดไปเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนแรกจะทำเรื่องนี้แหละ การที่เรามีไอดอลใช่ไหม เราเอาเขาเป็นไอดอลได้ แต่ว่าอย่าเอาเขามาครอบงำชีวิตเรา เพราะว่าการที่เรามีไอดอลอ่ะ ก็คือเราเห็นคนนึงเป็นแบบอย่างถูกไหม การยึดติดตัวบุคคล หรือว่าการยึดติด สิ่งของหรืออะไรตามสถานะสังคม มันไม่ใช่เรื่องที่ จีรังยั่งยืนนะฮะ เพราะอย่างเราอ่ะ เรามาทำวี เพราะว่าอย่างที่บอกอะเนาะ เคยมีวีท่านหนึ่งอ่ะเป็นแรงบันดาลใจให้เรา เขาเป็นสายนี้แหละ <laughs> สาย healing ผู้คน แล้วเราอยากจะทำอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วก็พอทำมันก็บางทีมันไม่ใช่อ่ะ คือ การ healing ผู้คนอ่ะ ผู้คนต้องเปิดใจระดับหนึ่งถูกไหม แต่พอเราพยายาม heal อ่ะ เราก็พยายามพูดแบบ เบี่ยงเบนประเด็นนะฮะ แต่การที่เป็นคนหรือเป็นมนุษย์อ่ะ มันก็จะมีพวกที่แบบ ชอบคิดไปเองว่านั่นนี่นู่น เพราะว่าอย่างเราอ่ะ เราก็ดูไพ่ยิปซีเป็นใช่ไหม เราก็เลย ส่วนใหญ่ก็ดูฟรีเป็นประจำนั่นแหละ <laughs> เขาให้มาเราก็ขอบคุณอ่ะ เพราะเราไม่ได้ตั้งว่าเราจะต้องโดเนทเท่าไหร่หรือว่าอะไรเท่าไหร่ ให้ก็ให้ ไม่ให้ก็ไม่เป็นไร เรา เป็นอย่างนั้นประจำอยู่แล้ว เพราะเราแบบ คิดว่าช่วยเท่าที่ช่วยได้ อันนั้นคือของขวัญที่เขาตอบแทนให้เรา เราก็ขอบคุณครับ <laughs> ไม่รู้ว่าช่วงนี้ก็พักก่อนนะฮะ เพราะว่าเราเจอลูกดวงคนหนึ่งอ่ะ เขาแบบ ยังไงอ่ะ เขาไม่ได้เป็นคนที่ดูดวงเปิดกว้างอ่ะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้แคร์เรื่องดูดวงเท่าไหร่ แต่พอดูแล้วอ่ะ เขาดันกลับเอาไปคิดว่ามันต้องเป็นตามมันแน่ๆเลย แต่มันก็จริงแหละ การที่ดูดวงอ่ะ พลังงานเราอ่ะ มันจะต้องมาอยู่ในชีวิตเขาด้วยเว้ย เพราะว่าการเป็นคำพูดอะเนาะ เพราะคำพูดอ่ะ มันเป็นเหมือนเวทมนต์ที่ ถ้าเราทำได้มันก็จะดีฮะ แต่ถ้าเราทำไม่ได้ มันก็จะเป็นคำ มันจะเป็นเวทมนต์หรือก็คำสาปนั่นเอง <laughs> มันจะเป็นคำสาปเหมือนกันนะ คำพูดคือเวทมนต์ที่ทรงพลังที่สุดแล้วฮะ มากกว่าคำสวดหรือว่ามากกว่าคุณไสยอะไรพวกนั้นน่ะ คำพูดอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ เปลี่ยนชีวิตผู้คนได้มานับไม่ถ้วนแล้วแหละ เราเชื่อเลยว่าการที่เรามาแชร์ความคิดเห็นพวกนี้มันก็เป็นหนึ่งในที่เราอยากลองดูว่าถ้าคน connect ได้อะเราก็พร้อมช่วย <laughs> พร้อมให้คำแนะนำบางเรื่อง เพราะว่าอย่างที่บอกการให้คำแนะนำอะไม่ใช่ว่าเราจะ ให้คำแนะนำเขาแล้วเรามาทุกข์ใจทีหลังว่าเอ้ยทำไมเขาไม่ทำตามเราเราก็จะแบบ อันนั้นคือเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนคือเป็นคนที่ให้คำแนะนำแล้วนั่นแหละถ้าไม่ทำตามก็เป็นอย่างนั้นสมควรละ แต่หลังๆก็เฉยๆอะ เราก็จะมองว่า ทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอทั้งคำแนะนำเราหรือว่าทั้งอะไรเรา เราก็ ดูไพ่ได้ระดับหนึ่ง เข้าใจระดับหนึ่ง เพราะว่าสนใจเรื่องพวกนี้มาสักพักหนึ่งแล้วฮะเราก็ศึกษาอย่างเต็มที่เหมือนกันนะ แต่ถ้ามันไม่ใช่เราก็พร้อมเปลี่ยนแนวเสมอ <laughs> เพราะอย่างตอนแรกอะเราก็จะทำ Network Engineer ถูกไหม เราก็แบบเอ้ยเคยไป ทำงานจน นั่นแหละฮะเพราะว่ามอเราอะทำสาหกิจถูกไหม มอเราเป็นสาหกิจแล้วเราก็ทำงานสาหกิจอะ4 เดือน ฮะ คือปกติฝึกงานแค่3 เดือนถูกไหมแต่เราอะทำสาหกิจไงฝึกงาน4 เดือน พอกลับไปที่มอแล้วก็ เราก็เป็นเด็กดื้อ <laughs> ไม่ส่งวิจัยนั่นแหละแล้วก็ได้ลองทำอะฮะ ทำงานจริง3 เดือนสหกิจ3 เดือนแต่ว่าสหกิจอะเราก็ทำงานจริงๆกับโปรเจกต์เขาจริงๆนะ กลับดึกกลับช้าบ้างประมาณนั้นอะ พอเข้าจริงแล้วอะมันก็เป็นช่วงเวลาของชีวิตอะฮะ ทุกอย่างมันคือช่วงเวลาที่จะผ่านไปด้วยความแบบ <laughs> ตามไทม์ไลน์ของชีวิตนั่นแหละ การที่มีผู้คนไม่แคร์ก็ดีฮะแต่ว่าถ้าแคร์มากไปมันก็จะเป็นอย่างนั้นอะ เพราะอย่างที่บอกอะช่วงนี้เราก็เลยพักเรื่องการดูดวงไปสักพักหนึ่ง เพราะว่าการที่เอา คนอื่นมามันก็คือเหมือนเอาพลังงานเขามาฮะมาแปลงให้เขาแต่ว่าเขาจะฟังไม่ฟังก็เรื่องของเขา เพราะว่าการที่เราบอกหรือว่าเราแคร์มากไปมันจะเป็นแบบนั้นแหละ <laughs> เพราะเจอบ่อยจนแบบมันชินแล้ว มันก็เลยแบบ หลังๆมองทุกอย่างเป็นธรรมชาติฮะ ถึงเวลามันก็ต้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน เพราะคนทุกคนมันไม่ได้เป็นสิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วถูกไหม การที่เราลงมาอยู่ body เนี้ยมันก็เป็นการที่เราจะอยากได้เรียนรู้บางเรื่องถ้าอย่างเราอะเราก็ <laughs> เป็นคนที่ผ่านอะไรหลายๆอย่างมาเยอะเหมือนกันทั้งด้านดีทั้งด้านแย่ทั้งนั่นนี่นู่น ทั้งด้านความรักความรักเรา นกมา4 ครั้งประมาณนั้น แต่มันก็นั่นแหละมันก็เป็นอดีตที่ต้องเยียวยาฮะมันผ่านมาแล้วเราแค่เยียวยามัน เพราะว่า คือคนน่ะชอบแบบ ยังไงเดียคนชอบแบบยึดติดเรื่องเก่าๆอ่ะแบบมันผ่านมาแล้ว แทนจะปล่อยวางเดินต่อไม่ ฉันยังยึดถืออ่ะฉันยังยึดสิ่งนั้นมันเป็นดี ตอนแรกจะพูดเรื่องความเชื่อเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปรวมทีเดียวเพราะว่าจะพูดเรื่อง Luciferian นะ ก็นั่นแหละฮะการที่เราแบบ ไป แคร์ผู้คนมากไปหรือยึดถือผู้คนมากไปอ่ะมันจะทำให้เราแบบ ไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ก็เลยต้องเย็นชาให้เป็นยังไงล่ะ ถ้าเย็นชาเป็นอาจจะทำให้ชีวิตเป็นสุขได้ฮะถ้าให้เย็นชาได้ความเข้าใจนะไม่ให้เย็นชาตลอดอะไรเงี้ย คนที่มาจริงใจกับเราเราก็จริงใจกลับถ้าคนที่ยังไม่จริงใจกับเราเราก็ดูแล้วเราก็แก้เผ็ดเขาตรงนั้นก็ได้ มันสนุกกว่าฮะ สนุกกว่าการที่เราไปใช้อารมณ์ในการด่าคนอื่นน่ะ เราก็ต้องมองดิ มองว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงกันแน่ หรือถ้าไม่มองไม่ทำความเข้าใจ แกอาจจะเจอคนที่หนักกว่านั้นก็ได้ <laughs> เพราะอย่างที่บอกอะเราเคยจะโกรธคนบางคนแต่เราศึกษาเรื่องพวกนี้เยอะเราก็เลยคิดว่าเออว่ะถ้าเราไปโกรธอะเราก็มีรหัสกรรมเรื่องของเขาถูกไหม ถ้าเราไม่ปล่อยวางอะรหัสกรรมก็จะมาที่เราด้วยเราก็ยังเจอเขาตลอดเราก็จะกัดเขาตลอดไป <laughs> เพราะนั่นแหละ การที่เรา ไปกวนคนคนนั้นมากหรือว่าอะไรมากอะ หรือว่าเรายังวนเวียนอยู่ชีวิตคนนั้นแสดงว่าเขาให้เราไปสั่งสอนนิดหน่อย <laughs> เพราะการที่เราทำอะเรายังเป็นการแกล้งกับหยอกๆนะ เราเป็นพวกที่แกล้งแล้วไม่ได้แกล้งหนักอะเราแค่จุดๆเดียวเอง อย่างเรื่องล่าสุดเราก็มีคนที่แกล้งอยู่ตอนนี้1คนนะแล้วก็แบบ <laughs> ทำอะไรนิดเดียวอะ เพราะว่าการที่เราอะเรารู้เลยว่าถ้าทำเป็นคำพูดมันจะไอ้นี่กว่านี้เรามีคำพูดที่พร้อมจะ ทิ่มเข้าไปในใจเขาเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าเราแค่ทำแค่การกระทำบางอย่างที่มันไม่ได้เป็นคำพูดอะ ขนาดแค่แบบเราไม่ได้พูดเรายังเห็นเลยว่าเขา ยังจะเป็นจะตายเลย เพราะมองดูแล้วอะบางคนก็ นั่นแหละ <laughs> เราไม่ได้ว่ามีจุดประสงค์ในการแก้เพื่อให้เขาเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรขึ้นเขาแค่ยอมรับในชีวิตเขาอะว่าแบบ ถ้าเขายอมทำบางอย่างชีวิตเขาจะเป็นสุขมากขึ้นไหม ไม่ใช่แบบว่า <laughs> ทำแค่อย่างนี้ พยายามอยู่ในคนที่เห็นด้วยกับเขาแต่ว่าการเห็นด้วยกันน่ะ อย่างที่บอกอะเราถ้าเราไม่เปิดกว้างหรือเราไม่มองให้ลึก จริงๆอะ มันจะเป็นผลเสียต่อพวกเขาเองนะ พอพูดง่ายๆก็คือมันก็ประมาณนั้นแหละ ก็นั่นแหละครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าวันนี้2คลิปแล้วเนาะ ตีสี่แล้วเดี๋ยวจะเช้าแล้ว <laughs> ถามว่าจะนอนต่อไหมก็นั่นน่ะดิ เดี๋ยวจะนอนต่อว่าเหมือนจะไม่ได้นอนต่อ อาจจะนั่งเล่นคอมยันนู่นอ่ะ ยันเช้ายันอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> นั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันวันนี้ก็ วันจันทร์เนาะใครทำงานก็ทำงานอย่างดีๆแล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ